โอเคครับผมก็สวัสดีกันท่านผู้ชมทุกๆคนกันด้วยนะครับ อันนี้ก็ เพิ่งต้องบอกว่าอีเวนต์นั้นเพิ่งเปิดเลยนะเอออีเวนต์สุ่มกาชาไง แล้วก็ ตั๋วแรกอืมประเด็นคือผมเห็นตรงนี้ตั๋วแรก ผมมีเยอะ ผมเอาตั๋วก่อนอะบอกก่อนตอนเนี้ย โอ้โหโคตรเยอะอะ บอกเลยได้ทะลุงอะบอกเลยได้ทะลุงเจมอะเผื่อได้เจมมาเลยก็ได้นะครับ ใครจะรู้เพราะเพิ่งล่าสุดผมสุ่มได้มาเห็นได้แบบสองธาตุไงเออได้สองธาตุในแบบใน combo เดียวนะอืม รอบนี้มันอาจจะมาเลยก็ได้นะครับสี่สิบสองตั๋วเนี่ยเออ สี่สิบตั๋วว่าสี่สิบตั๋วว่า โอ้มีอะไรนักหนาวะเนี่ย โคตรเจ๋ง สิบสองตั๋วนี้สุ่มได้กี่ครั้งแปดครั้งใช่ปะเออประมาณแปดครั้งไม่ใช่ประมาณหรอกมันก็ได้แค่แปดครั้งนั่นแหละนี่นะครับตัวที่เราจะเอา เพราะว่าเราไม่มีตัวกันบินนะครับ เราก็เลยจะสุ่มหาตัวกันบิน ซึ่งไม่รู้ว่าเราจะได้หรือเปล่านะครับ คือเราไม่สนนะครับ เราจะเอาท่าแสง เราก็จะใช้ step กดไปกดมากดเล่นๆ แล้วก็ปุ๊บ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 มั่ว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 แล้วลงเลยมั่วมั่วแล้วลงเลย นี่มั่วมั่วแล้วลงเลยไงล่ะ เจอ trick อะเจอ trick เทพอะเฮ้ย trick เทพดิ ใครจะไหวอะเจอ trick เนี้ย โอ้โห เป็นไงนะ เป็นไงล่ะ <laughs> รถติด เจมรถติดปีก โอ้โห นักข่าวมาต่อครับผม combo ยาวๆ combo ยาวๆ ช็อตเนี้ย combo ยาวๆ ได้สุ่มฟรีอะลีอาลีอาเอ้ย อยากได้ อยากได้นักเต้นนะเราอะอยากได้นักเต้นนะ ผิดตัวหรือเปล่า เกมผิดตัวหรือเปล่า เฮ้ย มัธยมไม่ได้ต้องการครับผม อยากได้นักเต้น อยากได้นักเต้นลีลาดอะลีลาดเก่าอะเออแบบโยกซ้ายโยกขวา มีสเก็ตอะสเก็ตบอร์ดอะไม่ใช่แล้วนะอย่างเงี้ย โอ้โห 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 สุดยอด very good โอเคครับผม ตอนนี้ผมก็ได้ไปหาตั๋วมาเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็จะมาใช้สูตรสลับไปสลับมานะครับ รอบนี้เราจะมาลองทุกสูตร แล้วก็จะสุ่มกันเลยนะครับ ว่ามันจะได้หรือเปล่าเผื่อมันจะออกเหมือนกันนะครับสำหรับเจมครับไป ดูดิ ออกหรือเปล่าวะ <laughs> คิดอะไรได้ก็ใช้ไปก่อนนะครับ ตอนนี้แบบมันก็แบบมันก็เกลือนะหลังๆรู้สึกเกลือเกลือเยอะเหลือเกินป้าบอ๋อ มือกีตาร์ครับ อย่างน้อยได้แปดดาวมา แต่ก็ไม่ได้ใช้อ่ะ โอเคครับผม ตอนนี้ผมก็ได้ไปหาตั๋วเพิ่มมาอีกแล้วเหมือนเดิมเช่นเคยนะครับ ไม่ได้หาเยอะหรอกครับ ก็หาห้าตั๋วไง ผมมันใจร้อนไง พอมีห้าตั๋วฟึบจะสุ่มเลยนะครับ เราก็จะมากดสลับไปสลับมาแบบเขาเรียกว่าลิงหลอกเจ้าไง ลิงหลอกเจ้าอ่ะ เผื่อมันจะแบบ เผื่อมันจะแบบไหว ไหวตัวไม่ทันนะ ไหวตัวไม่ทัน แล้วก็เจอเราโป้งโป้งโป้งอ่ะ โป้งโป้งโป้งอ่ะเนี่ย ยิงไปดิ ยิงไปดิ ลุ้นครับ ลุ้นอยู่ ลุ้นอยู่ <laughs> ลุ้นอยู่ จะได้หรือเปล่า จะได้หรือเปล่า อ๋อ ไม่เหมือนไม่เคยได้นะครับ ตัวนี้ก็มันก็ไม่จำเป็นครับ เอาจริงๆไม่จำเป็น ต้องการตัวใหม่แต่มันไม่ได้ก็นั่นแหละ โอเคครับผม ตอนนี้ผมก็ได้หาตั๋วเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ สำหรับห้าตั๋วก็มารอดูกันเลยนะครับ ว่ามันจะได้หรือเปล่านะ อืม ป้าบ อ๋อจบ